สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวเมย์บ่ได้มาแซ่บคนเดียวค่ะพาบ่าวไก่มานำจ้ามื้อนี้
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้เฮาสองคนก็สิมากินยำหมูยอค่ะกับมีทั้งหมูยอมีทั้งลูกชิ้นแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็มาม่าวุ้นเส้นมาม่านี่รวมกันไปเลยจ้ะเพราะว่าบ่าวไก่นี่มักวุ้นเส้นสาวเมย์มักมาม่าคนละครึ่งทางค่ะก็เลยยำรวมกันไปเลย บัดนี้ก็ผักก็บ่ค่อยมีปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกค่ะเบิดมื้อเลยบ่ทันได้หยุดเลยค่ะพี่น้อง มามื้อนี้เฮาก็มาแซ่บกันดีกว่าสาวเมย์มีกากไก่มาพร้อมพี่น้องเอ้ย
มาครับมากินเลยครับหิวแล้วครับ
แต่ยำตั้งกะละมังหนึ่งพุ่นน่ะพี่น้องจักสิกินเบิดบ่ดูว่าเอ่ยำให้แม่ให้หยังนำบัดนี้บ่มีคนอยู่บ้านอยู่สองคนเอาไปเอามาก็เลยโอ้จักสิกินเบิดบ่พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน
มาครับกินด้วยกันครับ
สาวเมย์กับบ่าวไก่ก็เว้าคนละภาษาพี่น้องอยู่จังหวัดเดียวกันค่ะแต่ว่าอยู่คนละอำเภอสาวเมย์นี่จะบ้านสาวเมย์นี่เว้าลาวไปเลยแต่ว่าบ้านบ่าวไก่นี่สิเว้าไทยแหน่
อืม เป็นยำที่อร่อยมากเลยครับ
ไทย
ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
พูดน่ะย่องเมียพี่น้องอืมมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันเผ็ดพอดีเลยเนี่ยรสชาติอะ
อืม
แต่ถ้าเผ็ดกว่านี้อีก
แซ่บ
อร่อยกว่านี้อีก
สามีขอสดน้ำก่อนค่ะอร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
ลองมาแซ่บเบิ่งพี่น้องบ่เฮ็ดให้กินอีกเนาะ <laughs> มื้อนี้กินสองคนขออนุญาตใส่ส้อมค่ะพี่น้องกินคนเดียวใส่มือได้เลย
เมนูนี้ปกติชอบอยู่แล้วครับ ถูกใจคักเลยวันนี้หลายคัก
<laughs> มื้อนี้ของโปรดบ่าวไก่จ้ะพี่น้องเอ้ยขอกินหลายมื้อแล้วสามีเลยบอกว่าถ้าอยากกินต้องออกกล้องนำสามีเด้เบิ่งขนาดพี่น้อง
อืม
เบิ่งบ่าวไก่เบิ่งโชว์พี่น้องเบิ่งตักวุ้นเส้นหลายๆโชว์พี่น้องเบิ่งเนี่ยมึงไหมมึงมึงพี่น้องคำใหญ่ๆเลย
วันนี้ก็จะพูดน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าหิวมากเลย อืม อร่อยอ่ะ
อืม เผ็ดพอดี
ถูกใจเลย ลูกชิ้นมาเนี่ยถูกใจ กินหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย แขนมาม่าพี่น้อง นะ มื้อนี้บ่าวไก่ขอกินแห้งบ่บ่ขอเว้าหลาย ออกไปซื้อหยังมาแล้วพี่น้องฝนตกแห้ง มา
ปากก็กรอบกรอบครับ แก้มกันอร่อยเลย
กินหมดไหม
หมด หิวข้าวอ่ะ
บอกไก่บอกว่าหมดเด้อ ถ้าเบิ่งสิเบิดบ่เด้อพี่น้อง อืมใส่ซ้อนซะบัดนี้ ใส่บวงกัน
ชมไม่จบนะครับ ว่าจะกินหมดกันหรือเปล่า อืม
กรอบไหม
กรอบมากเลยร้านเนี่ย
อืม
วุ้นเส้นก็หลายหลาย
ใส่แค่ครึ่งห่อเลยพี่น้องวุ้นเส้นก็มาม่าอีกห่อนึง
อืม
มันอืดไป บ่าวไก่หิวข้าวแห้งอย่างบ่เบิดใส่ไปเลยห่อนึงว่าซั่นไอ้วุ้นเส้นแม่ดีตัวจะไม่ให้ใส่แค่ครึ่งห่อ อืม
อืม ฮอทดอกก็หวานหวานเลยเนี่ย
หวานเพราะคุณเฮ็ดหรือเปล่า
คนทำ ทำอะไรก็อร่อย
อืม ย่องกินเป็นพี่น้อง จ้างให้ก็บ่เบิด ใช่ปะ ยังไม่หมดเดี๋ยว ตอนนี้ย้ำเพื่อคนทั้งบ้านเขาจะว่าสิแบ่งครึ่งเอาแบ่งมาบ่อยู่จักคน เทเบิดเลยแหละ
ถ้าสาวเมย์กินคนเดียวนี่กิน ไม่น่าหมดมันเยอะมาก
บ่เบิดจ้ะ แต่สองคนยังมาบ่เบิดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บหลายพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว อร่อย
ยำเส้นเนาะต่อไม่ใส่ปลาแดกบ้านเฮานำเด้อจ้ะมันสีนัว กระเทียม ปากเครื่องใส่พร้อมไว้กินแกมมันสิแซ่บจ้ะ หมูยอทอนหนึ่งค่ะพี่น้องบ่าวไก่เพิ่นมักไปซื้อมาใส่ให้ เดี๋ยวน้ำนัวหรือเปล่า
วุ้นเส้นหลายคัน
อืมมันเยอะเกิน อืม อร่อยหรือเราหิวข้าว หนูสองอย่าง อยากสดน้ำไหมพี่น้อง คนแถวนี้สดน้ำกัน เฮ็ดน้ำยำหลายเพื่อเอาไว้สดนะคะพี่น้อง มาเลยจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันจ้า กินหลายๆคนคือสิแซ่บกว่านี้พี่น้องเอ้ย เพื่อน
หิวข้าวหรือเปล่า หิวข้าวก็เลยกินเยอะมาก แทนข้าวอะไรเนี่ย
อืม โอ้ยถ้ากินหมดนี่ไปกินข้าวอีกไม่ไหวมั้ง
ไม่เมื่อคืนฝนตก ตกจนเช้าอ่ะ
อืม อึ่งร้องทั้งคืน
ใช่
อึ่งห้องหมดคืนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ยังร้องอยู่
อัน บกล้าออกไปจับ มันตกแห้งช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองไหมพี่น้องอึ่งห้องเบิดคืนเลย ถ้าตกสักสองสามทุ่มกล้าไปจับเลยอะ สาวเมย์ว่ายำนี่อิ่มเร็วกว่าแนวอื่นเพราะหยัง ทั้งวุ้นเส้นทั้งหมูยอทั้งลูกชิ้น อืม ทางผีแก้วน้ำหัวเลยพี่น้องนี่ของแซ่บของมักเลย ว่าใครกิน
อะไร
หัวกระเทียมดอง
เทียมด้วย
หวานเยอะ
กินตอนเที่ยงนี้ อร่อยครับแซ่บเลย
อืม
หน้านี้บกแล้วนะ
อืม
หน้าสามีเหลือเต็มเลย
อืม โอ้ยยุ่งกัด
อืม
แค่ออกมา สามีว่าอยากเทเธอเดียวเบิดจ้ะ มันถึงน้ำย่ำมันมันสิบ่กรอบ เผ็ดเหรอ
ไม่เป็นหรอก แต่อันนี้ดี
ลงคอ
ใช่เปรี้ยวดี ชอบไปลูกชิ้นนี่แหละ
ยุ่งกัดพี่น้อง บ่าวกันนี่มักลูกชิ้นแห้งเด้อพี่น้อง พาไปกินชาบูหรือว่าบุฟเฟ่ต์ก็ตามเนี่ย ต้องคุยกันก่อน บ่สั่นตักแต่ลูกชิ้นมาอย่างเดียวเลย กุ้งเกิ้งหมูนี่บ่สน เลือกลูกชิ้นอย่างเดียวพี่น้อง
สาวเมย์นี่บ่นประจำเลย
มันบ่คุ้มไหมกิน เอาสิกินลูกชิ้นก็บ่ซื้ออยู่บ้านกินโลดแม่นบ่พี่น้องเนาะ
มันไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ไปกินห้างได้กินลูกชิ้น อยู่บ้านเรากินตอนไหนก็ได้เนาะ คนมัก
อืม
ผักยังกรอบเลย
ไม่หมดหรอก เลือกกินแต่ ลูกชิ้นเขาว่าเต็งกินหมด แต่วุ้นเส้นไม่รู้ น้ำไหม
ดูแล้วพี่ดูแล้วพี่น้องเด้อสาวเมย์กินไม่หมดนะเนี่ย
โอ้โหเปิดดอกพี่น้อง
สู้บ่าวไก่ไม่ได้
มาม่ามักวุ้นเส้นบ่บ่ค่อยเอาไว้ไหนจ้ะ ของโปรดบ่าวไก่ หมูยอ ของโปรดสามีคือหมูอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง อืมสมดี มาไหม ร้อนร้อน หมดไปแล้ววะ
ยำนี่เป็นเมนูที่หากินง่ายนะ ทำง่าย
แต่ไม่ค่อยทำกิน
เมนูบ้านๆพื้นบ้านเราเลย
ถ้าเขาทำ อะไรนะ กินซอยจุเหรอ
อือฮึ
สามสิบกี่พันตับ มันกินด้วยไหม
ไม่ไหวครับ <laughs> กินไม่ได้เลย
บอกไก่บ่กินดิบเลย
แต่กินก้อยได้อยู่นะ
แต่ก่อนนี่บ่กินดิบเลย มา อยู่กับสามีแต่สามีพากินทุกอย่าง ยุ่งหลายพี่น้องในบ้าน อืมเผ็ดแบบนี้แหละมันมันสวงนะพี่น้องเนาะ ถ้าสมมติว่ากินมาเบิดเนี่ย บ่ถึงสองชั่วโมงค่ะบ่าวไก่มานั่งกินจนเบิดแท้ เพราะเรามักยำ เขาเคยอยู่บ้านสามีก็ยำไว้ให้กินตั้งแต่เช้าจนค่ำหมดละจนเบิด อืดก็ตาม สามีก็เครื่องสิอิ่มของพี่น้อง เหลือยกหน้าที่ให้บ่าวไก่ หรืออิ่มหย่อนน้ำกับบ่รู้พี่น้องเลย มากินน้ำ กินข้าวนี่ข้าวค่ำน้ำค่ำกับน้ำแก้วเดียวบ่พอสาวเมย์เด้ ต้องตักอีกแก้วนึงสองแก้วใหญ่ยังสิพอพี่น้อง ถ้าเป็นแก้วใหญ่แก้วละสองลิตรไหมจ๊ะ ต้องเบิดแก้วครึ่ง ยุงกัด เยอะมากเลยยุง อืมคุณจากจานวุ้นพี่น้องเหลือน้อยเดียว เหลือนี่เหลือแต่วุ้นเส้นนะพี่น้อง
วุ้นเส้นเยอะจัด มันตึงเนาะ
อืม
ตอนแรกก็ว่าไม่เยอะนะ
ก็ดีอะตอนแรกเต็งให้เขาใส่ห่อนึงอะไม่งั้น อืดเลย ตอนหิว หลายก็ว่าหน่อยพี่น้อง พอเริ่มกินไปแล้วอิ่มหน่อยปานใดก็ว่าหลายเด้อ เอออืม โอเค อืม อืมทำให้กับอิ่มเลยด้วยปะเนี่ย เล่มก่อนจังหน่อย รอเบาไก่เบาไก่อิ่มไปด้วย บอกไก่ขอมาก ขอแบบยำเผ็ดๆเลยเด้อพี่น้องว่าซั่น อยากกินแบบเผ็ดๆ เผ็ดแท้ๆเลยปะเนี่ย แต่ว่าเผ็ดกับบ่แซ่บเลยพี่น้องยำเนี่ยมันต้องเผ็ด ต้องเอาแบบน้ำตาไหลเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหุ่นกับพ่อเด้อพี่น้องเด้อบ่าวไก่ก็สามเมตรนะ กินแล้วน้ำ
เหลือแต่วุ้นเส้นนะ
อืม กินบ่เบิดแท้ๆพี่น้อง หลายแห้ง อืมทำให้อิ่มหมดละมัน
เดี๋ยวสักหน่อยก่อน
บ่าวไก่ยังสูอยู่เลยจ้ะ
ลูกชิ้นจะหมดละ
ของมักเล่า บอกว่าอิ่มกินอยู่ต่อพี่น้อง มันเล็บมันสิแซ่บ น้ำเดียวพี่น้องได้ทำไหม
อืมลูกชิ้นจะหมดแล้วนะหมดแล้ว
ลูกชิ้นห่อหนึ่งกินคนเดียว
กัดไก่
มันเปื่อยหรอ
สาวเมย์ทำอะไรก็แซ่บหมดครับ อร่อยทุกอย่างนะครับ
บ่แซ่บบ่เผ็ดได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กิน แซ่บให้พี่น้องเอ้ยมีหมูกินบ่เนี่ย โดนๆเทื่อสิเข้ากล้องน้ำสามี บาง แหน่พี่น้อง เลยบ่เบิดซ้ำมันหลายแห้งพี่น้องเลยแต่ว่าก็เหลือแต่วุ้นเส้นแล้วก็หมูยอนิดหน่อยค่ะ ที่เหลือก็ บ่แม่นลูกชิ้นเด้อพี่น้อง อิหยังก็บะเขือเทศบะเขือเครือบ้านเฮานี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็มีหมู่กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไว้คลิปหน้าก็ค่อยมาเบิ่งเด้อจ้ะว่าสาวเมย์สิกินหยังบ่าวไก่สิมาเข้ากล้องนำอีกบ่ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ติดตามรับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวเมย์กับบ่าวไก่ไปเรื่อยๆนะเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้จ้ะมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า